สถานการณ์ในตะวันออกกลางกันต่อนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ทางด้านของเบนจามินเนทันยาฮูค่ะก็ถือว่าสูญเสียพันธมิตรคนสำคัญในคณะรัฐมนตรีสงครามไปแล้ว1คนจากการประกาศลาออกนะคะนอกเหนือไปจากนั้นมีความเคลื่อนไหวจากทางฝั่งฮามาสค่ะก็บอกว่าอิสราเอลนั้นทำให้การสู้รบในกาซาตอนนี้มันซับซ้อนมากยิ่งขึ้นเพราะว่าถ้าดูสถานการณ์ล่าสุดนะคะตรงท่าเรือที่สหรัฐสร้างเอาไว้เพื่อขนส่งความช่วยเหลือเข้ามาเนี่ยตอนนี้ระงับการช่วยเหลือไปแล้วนะคะเพราะว่าเหตุผลด้านความปลอดภัยค่ะ กลุ่มติดอาวุธฮามาสได้ออกมากล่าวโจมตีอิสราเอลนะคะว่าเป็นฝ่ายทำให้สงครามการสู้รบในฉนวนกาซาซับซ้อนยิ่งขึ้นด้วยการก่อเหตุโจมตีค่ายผู้ลี้ภัยนูเซรัสซึ่งอยู่ตอนกลางของฉนวนกาซาตัวประกัน4คนได้รับอิสระแต่ก็มีตัวประกันอีก3คนเสียชีวิตหนึ่งในนั้นเป็นชาวอเมริกันในขณะที่อิสราเอลยังคงไม่ได้ออกมาตอบโต้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะโดยเหตุโจมตีค่ายผู้ลี้ภัยนูเซรัสเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วจากรายงานของทางฝั่งฮามาสก็บอกว่ามีผู้เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย 274 คนในจำนวนนี้เป็นเด็ก 64 คนนะคะแล้วก็ยังทำให้มีชาวปาเลสไตน์ได้รับบาดเจ็บอีกมากกว่า 700 คนส่งผลให้ยอดผู้เสียชีวิตนับตั้งแต่เกิดสงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสรอบล่าสุดอยู่ที่ 37,084 คนแล้วและมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 84,494 คนค่ะ
ขณะที่ซินดี้แมคเคนครับผู้อำนวยการโครงการอาหารโลกหรือว่า WFP ของ UN ได้ออกมาระบุนะครับว่าขณะนี้ทางองค์การได้ระงับการส่งมอบความช่วยเหลือแก่คนในฉนวนกาซาผ่านทางท่าเรือที่สหรัฐสร้างขึ้นชั่วคราวแล้วเนื่องจากกังวลครับเป็นความกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยหลังจากที่อิสราเอลได้ยกระดับปฏิบัติการโจมตีฉนวนกาซาล่าสุดนี้ครับ ทางด้านผู้นำโครงการอาหารโลกยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าโกดังเก็บสินค้าของทางองค์กร2แห่งยังถูกโจมตีใส่จนได้รับความเสียหายอีกด้วยและมีเจ้าหน้าที่1คนได้รับบาดเจ็บครับ แมคเคนเผยว่าเรื่องความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่เป็นสิ่งสำคัญดังนั้นเราจึงขอระงับการช่วยเหลือไว้ก่อนจนกว่าเราจะมั่นใจเรื่องความปลอดภัยจากนั้นเราจะกลับมาเริ่มต้นส่งมอบความช่วยเหลือผ่านทางท่าเรือชั่วคราวที่สหรัฐสร้างขึ้นอีกครั้งอย่างไรก็ตามการส่งมอบความช่วยเหลือในพื้นที่อื่นๆยังคงดำเนินต่อไปเป็นปกติครับ
และมีภาพล่าสุดนะคะสำหรับการแถลงข่าวของแบนนี่แกนส์นะคะประกาศลาออกจากคณะรัฐมนตรีสงครามในรัฐบาลฉุกเฉินนะคะคือแกนส์เองเนี่ยเขามีส่วนร่วมในการตัดสินใจเรื่องสำคัญร่วมกับนายกเบนจามินเนทันยาฮูแล้วก็โยอาฟกันแลนด์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตลอดการสู้รบช่วงที่ผ่านมานะคะเขาระบุว่าการแถลงข่าวลาออกแล้วก็บอกว่านายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูกำลังกันพวกเราจากการเข้าถึงชัยชนะอันแท้จริงโดยเมื่อเดือนที่แล้วค่ะก็ได้กำหนดเส้นตายภายในวันที่ 8 มิถุนายนเพื่อให้เนทันยาฮูหากรอบแนวทางที่อิสราเอลจะบรรลุเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ 6 ข้อที่รวมถึงการจบบทบาทการปกครองของกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซา และการตั้งองค์การบริหารฝ่ายพลเรือนพหุชาติเพื่อปกครองเขตฉนวนกาซาแต่นายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูไม่ค่อยเห็นด้วยเพราะทำให้ดูเหมือนว่าอิสราเอลพ่ายแพ้นะคะ โดยการลาออกของแกนส์ค่ะไม่ได้ส่งผลกระทบโดยทันทีต่อพันธมิตรพรรคร่วมรัฐบาลของนายกเนทันยาฮูแต่จะทำให้นายกเนทันยาฮูเสียฐานสนับสนุนจากขั้วกลางที่เป็นขั้วการเมืองสายกลางเป็นฝ่ายช่วยแบกรับแรงกดดันจากทั้งภายในและจากต่างประเทศในช่วงที่รัฐบาลฝ่ายขวาจัดของอิสราเอลนั้นถูกกดดันอย่างหนักค่ะ
מדינת ישראל נמצאת במערכה קשה בהרבה חזיתות.
ส่วนความคืบหน้าเกี่ยวกับยอดผู้เสียชีวิตในปฏิบัติการช่วยเหลือตัวประกันในค่ายผู้ลี้ภัยอัลนูเซรัสทางตอนกลางของฉนวนกาซากระทรวงสาธารณสุขของฉนวนกาซาแถลงยอดผู้เสียชีวิต 274 คนนะคะเพิ่มขึ้นจากตัวเลขที่รายงานเมื่อวันที่ 8 มิถุนายนตอนนั้นอยู่ที่ 210 คนมีผู้บาดเจ็บด้วย 698 คนค่ะและเมื่อหน่วยปฏิบัติการรบพิเศษหรือคอมมานโดของอิสราเอลบุกเข้าไปในค่ายผู้ลี้ภัย ที่นั่นเนี่ยมีคนอยู่หนาแน่นนะคะสุดท้ายแล้วก็ช่วยเหลือตัวประกันออกมาได้ 4 คนแต่ก็กลายเป็นว่ามีเรื่องราวความสูญเสียเกิดขึ้นกับทางฝั่งของชาวปาเลสไตน์นะคะส่วนกองทัพอิสราเอลแถลงว่ารู้ว่าผู้เสียชีวิตในการปฏิบัติการบุกช่วยตัวประกันมีไม่เกิน 100 คนแต่ไม่รู้แน่ชัดว่าเป็นนักรบหรือเป็นพลเรือนกี่คนค่ะ ขณะที่ครอบครัวของนายอังเดร คอสลอฟวัย 27 ปีนะคะเดินทางมาจากรัสเซียเพื่อมารับขวัญลูกชายซึ่งเป็น1ใน 4 ตัวประกันที่ได้รับการช่วยเหลือเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาหลังจากตกอยู่ในการควบคุมของกลุ่มฮามาสราวๆ 8 เดือนนะคะโดยผู้เป็นแม่ค่ะก็แถลงว่าครอบครัวรู้สึกมีความสุขที่ลูกชายได้กลับบ้าน ลูกชายของเขานะคะย้ายมาอยู่ที่อิสราเอลได้ประมาณปีครึ่งแล้วก็ถูกจับตัวไปจากเทศกาลดนตรีโนวาเมื่อ 7 ตุลาคมปีที่แล้วค่ะโดยขณะนั้นเขาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยซึ่งเจ้าหน้าที่อิสราเอลระบุด้วยนะคะว่ายังมีตัวประกันเหลืออยู่ในฉนวนกาซา 116 คนในจำนวนนี้ได้รับการประกาศให้เป็นผู้เสียชีวิตแล้วมากกว่า 40 คนค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 คุณจะไม่พลาดทุกรายการสดรวมไปถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ